สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นตู้ Home Theater ค่ะ ด้านหลังเลยนะคะ รุ่นนี้เลยรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะของทางร้านค่ะ กับ GT สามศูนย์หนึ่ง นะคะ สินค้าจะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยตู้วางทีวีที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดของร้านในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือตู้วางทีวีขนาด สาม เมตรค่ะ กับรุ่น GT สามศูนย์หนึ่ง โดยตัวตู้นะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สามร้อย เซนหรือ สาม เมตรนะคะ ความลึกของตู้อยู่ที่ ห้าสิบ เซน แล้วก็ความสูงของตู้อยู่ที่ สอง เมตร สามสิบ เซนค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถวางทีวีได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า นิ้ว โดยตัวโครงไม้ทั้งหมดจะเป็นไม้ อี วัน นะคะ ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและไม่มีกลิ่นรุนแรง ไม่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ค่ะ ทั้งตัวตู้ด้านข้างนะคะ จะเป็นตู้โชว์กระจกค่ะ ตีเฟรมด้วยอลูมิเนียมสีทองเพิ่มความสวยหรูนะคะ และชั้นกระจกที่แบ่งชั้นเนี่ย ลูกค้าสามารถปรับระดับความสูงได้ที่ตามลูกค้าต้องการเลยค่ะ และตัวช่องด้านล่างนะคะ ก็จะมีทั้งตัวช่องลิ้นชัก แล้วก็ช่องบานเปิดที่เก็บของได้เยอะมากๆ โดยตัวหน้าบานจะเป็นบานกระจกสีทองเพิ่มความโดดเด่น ตัวตู้ก็ตกแต่งด้วยเมลามีน ลายหินอ่อนนะคะ ที่สีสวยสุดๆค่ะ มีให้เลือกกันถึง ห้า สีด้วยกันนะคะ โดยสีในคลิปเนี่ยจะเป็นสีเทานั่นเองค่ะ แล้วก็ยังติดตั้งไฟ แอล อี ดี กับตัวไฟดาวไลท์สี warm light ให้ด้วยในตัวนะคะ เรียกได้ว่าดูสวยโดดเด่นแล้วก็ฟังก์ชันครบ พร้อมการใช้งานสุดๆ แต่มาในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โดยตัวตู้รุ่นนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ด้านหลังก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ หลายๆจุดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวตู้โชว์เนี่ยก็คือจะมีตัวตู้กระจก ไม่ใช่สิ ตัวตู้โชว์นะคะ ก็จะมีตัวกระจกที่แบ่งชั้น สามารถปรับระดับได้ตามความสูงที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เผื่อลูกค้าเอาไปวางโมดงโมเดลอะไรแบบนี้เนาะ ก็สะดวกมากๆ แล้วก็ดูสวย luxury สุดๆเลยนะคะ แต่มาในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาที่ ไลน์ ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยค่ะ โดยร้านของเรานะคะ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะคะ พร้อมกับประกอบให้ด้วยนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้านะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ ว่ามีค่าบริการจัดส่งเพิ่มเติมไหมค่ะ แล้วก็ร้านของเรามีหน้าร้านนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ตรงถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ แถวพระรามสามกรุงเทพมหานครนั่นเอง เปิดบริการทุกวันไม่ได้มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ ใครที่ชอบและสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหรือเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้าร้านได้เลย ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆใหม่ๆนะคะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่ร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย